กา ก่า ก้า ก๊า ก๋า จา จ่า จ้า จ๊า จ๋า ดา ด่า ด้า ด๊า ด๋า ตา ต่า ต้า ต๊า ต๋า ดุ ด่า ตาจ๋า จี จี่ จี้ จี๊ จี๋ อี อี่ อี้ อี๋ อี๋ ตี ตี่ ตี้ ติ๊ ตี๋ ดี ดี่ ดี้ ดี๊ ดี๋ อาตี๋ โจอี้ ดู ดู่ ดู้ ดู๋ ดู๋ ปู ปู่ ปู้ ปู๊ ปู๋ ตู ตู่ ตู้ ตู้ ตู๋ บู บู่ บู้ บู๊ บู๋ ตะปู ไต้ตู้ เก เก่ เก้ เก๊ เก๋ เป เป่ เป้ เป๊ เป๋ เต เต่ เต้ เต๊ เต๋ เด เด่ เด้ เด้ เด๋ เกเร ขาเป๋ แบ แบ่ แบ้ แบ๊ แบ๋ แจ แจ่ แจ้ แจ๊ แจ๋ เต เต่ เต้ เต๊ เต๋ แอ แอ่ แอ้ แอ แอ๋ ไก่แจ้ แบเบาะ โบ โบ่ โบ้ โบ๊ โบ โก โก่ โก้ โก๊ โก๋ โต โต่ โต้ โต๊ โต๋ โป โป่ ป้ โป๊ โป๋ ปีโป้ โตโต้ เอา อ่าว เอ้า เอ๊า เอา เปา เป่า เป้า ป๊า เป๋า เตา เต่า เต้า เต๊า เต๋า เบา เบ่า เบ้า บ๊า เบ๋า ปาเป้า เต่านา เดีย เดี่ย เดี้ย เดีย เดี๋ย เตีย เตี่ย เตี้ย เต๊ย เตี๋ย เบีย เบี่ย บี้ย เบี้ย เบี๋ย เปีย เปี่ย ปี้ย เปี้ย เป๋ย เปาะเปี๊ยะ ตัวเตี้ย ไอ ไอ่ ไอ้ ไอ ไอ๋ ไก ไก่ ไก้ ไก๊ ไก๋ ไต ไต่ ไต้ ไต๊ ไต๋ ไป ไป่ ไป้ ไป ไป๋ ไก่ ไข่ เก๋ ไก๋ เกลือ เกือ เกื้อ เกื้อ เกือ เตือ เตื่อ เตื้อ เตื้อ เตือ เอือ เอื่อ เอื้อ เอื้อ เอือ เปือ เปื่อ เปื้อ เปื้อ เปือ เอื้อเฟื้อ ปอ ป่อ ป้อ ป๊อ ป๋อ จอ จ่อ จ้อ จ๊อ จ๋อ อ อ่อ อ้อ ออ อ๋อ ตอ ต่อ ต้อ ต๊อ ต๋อ ไก่จ้อ ตอไม้ เก้าอี้ อีบ้า จ๊ะจ๋า โอ้เอ้ เก๋ไก๋ ไอ้เตี้ย ป๊ะป๋า อาตี๋ โบ๊เบ๊ บู้บี้ กะดี้ กะด๋า ภูผาถือเก้าอี้ ผา ผ่า ผ้า ขา ข่า ข้า ถา ถ่า ท่า หา ห่า ห้า หาปู ฟ้าผ่า ขี ขี่ ขี้ ถี ถี่ ที่ ฉี ฉี่ ชี่ สี สี่ ซี่ สีดำ ขี่ม้า หู หู ผู้ หู หู ฮู้ ขู ขู่ คู่ สู สู่ สู้ ใบหู สู้เสือ ขำ ถ่ำ ถ้ำ ขำ ข่ำ ค่ำ ฉำ ฉ่ำ ช่ำ สำ ส่ำ ซ้ำ เข้าถ้ำ ฉ่ำฉา หัว หัว ฮั่ว ถัว ถั่ว ทั่ว ขัว ข่ว คั่ว ฉัว ฉั่ว ชั่ว หัวไก่ ถั่วงา หอ ห่อ ห้อ ฝอ ฝ่อ ฟ่อ ขอ ข่อ ข้อ ฉอ ฉ่อ ช่อ ห่อผ้า ข้อเท้า เสือ เสื่อ เสื้อ เผือ เผื่อ เพื่อ ไข ไข่ ไข้ ไห ไห่ ให้ เสือดำ มีไข้ ใส ใส่ ไส้ ไห ไห่ ให้ เขา เข่า เข้า เฝา เฝ่า เฝ้า แม่ใส่กำไล ใส่ใจ ใฝ่หา เข้าใจ เข้าถ้ำ ไข่เหา ใส่เสื้อ ปูเสื่อ เข้าเฝ้า หัวเข่า เต้าหู้ เผื่อแผ่ ขี้ข้า พ่อปูเสื่อให้ภูผา เข้าไป มีไข้ ข้อมือ ถั่วดำ ให้ข่า ตัวผู้ ข้อสี่ ตีแผ่ แห่ดู ใส่ถั่ว ให้เข้า ฉู่ฉี่ พี่มีถั่วดำ ยา ย่า ย้า มา ม่า ม้า งา ง่า ง้า ลา ล่า ล้า ขี่ม้า ย่าโม ชัย ใช่ ใช้ ชัว ชั่ว ชัว ทัว ทั่ว ท้ว มัว มั่ว ม้ว ทั่วไป ไม่ใช่ งี งี้ งี้ ที ที่ ที ยี ยี่ ยี รี รี่ รี เข้าที่ งี่เง่า ลู ลู่ รู้ คู คู่ คู้ มู มู่ มู้ รู รู่ รู้ รูปู มู่ ทู่ เฟือ เฟื่อ เฟื้อ เมือ เมื่อ เมื้อ เยือ เยื่อ เยื้อ เนือ เนื่อ เนื้อ เมื่อเช้า เนื้อไก่ แม แม่ แม้ แพ แพ่ แพ้ แล แล่ แล้ แง แง่ แง้ แม่จ๋า แม้แต่ โง โง่ โง้ โล โล่ โล้ โพ โพ่ โพ้ โย โย่ โย้ พะโล้ ลาโง่ เนา เน่า เน้า เขา เข้า เค้า เรา เร่า เร้า เยา เย่า เย้า น้ำเน่า มีเรา เอื้อเฟื้อ เนื้อไก่ แม่ค้า ไม้ค้ำ ย่ำยี น้ำเน่า เล้าไก่ พ่อเพ้อ ที่นี่ ท่าน้ำ ไว้ใช้ ค่ำเช้า พ่อมีเล้าไก่ เท่านี้ เจ้าที่ ชี้ฟ้า ค่าเช่า เข้าใจ ไม่ใช่ แช่เท้า หรือหา มานี่ ซื่อบื้อ มื้อค่ำ ร่ำไห้ ตาใบแช่เท้าในน้ำ